คือวันนี้ขออนุญาตเอาเรื่องท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบ้างเพราะวันนี้ท่านออกมาตอบโต้ซึ่งต้องใช้คำว่าตอบโต้ก็คือเรื่องของบิ๊กโจ๊กหลายท่านคงรู้อยู่แล้วว่า
อืม ครับ อืม
ณวันนี้บิ๊กโจ๊กเจออะไรไปดู EP เก่าๆของเราได้เลยเนี่ยนะฮะลงเอาไว้โอ้โหเกือบทุกวันแล้วล่าสุดวันนี้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมันต้องไล่เรียงก่อนว่าท่านตอบอะไรยังไงก่อนจะไปสู่หลักฐานใหม่ที่เห็นบอกว่าจะเปิดฉากแล้วก็มุมหนึ่งเนี่ยน่าสนใจคือวันนี้เดี๋ยวให้ฟังดีๆนะคดีบิ๊กโจ๊กไปปปช.
อืม อืม
หลายคนบอกว่าบิ๊กโจ๊กจะโดนเชือดไม่เชือดเนี่ยอยู่ที่ปปช.ขณะเดียวกันเนี่ยคดีของท่านต่อศักดิ์ยังไปไม่ถึงแต่ล่าสุดวันนี้
ครับ
มีคนพูดทำนองว่าเฮ้ยมันแปลงๆนะคดีนี้
อืม
เปิดผบ.ตร.ขึ้นมาก่อนวันนี้ฟังก็ต้องเพื่อฟังทุกมุมเดี๋ยวเวลาไปดูย้อนหลังเนี่ยบางคนบอกอุ้ยทำไมไม่เข้าเรื่องที
ครับ อืม
อันนี้คือเข้าเรื่องแล้วผบ.ตร.พูดว่ายังไงผบ.ตร.อธิบายว่ายังไง
คือวันนี้มีคนไปถามผบ.ตร.เอาประเด็นเรื่องนี้เลยก็ได้ฮะ200นายตำรวจเกี่ยวกับเรื่องกรณีบิ๊กต่อฮะ
สวยใช่ไหมโทษทีไอ้เรื่อง
ใช่ ไอเรื่องเว็บพนัน
เว็บพนัน
ที่บอกว่าเป็นเส้นเงินไปถึงเนี่ยเกี่ยวกับอดีตผบ.ตร.ท่านเก่าเนี่ยก็คือบิ๊กต่อวันนี้ท่านตอบบอกว่ากรณี200นายตำรวจตอนนี้เนี่ยที่บอกว่ามีเส้นเงินไปพัวพัน
เต็มจอ
มันอยู่ในขั้นตอนของกรตร.ซึ่งท่านตอบชัดบอกว่าตัวท่านเองเป็นผบ.ตร.ไม่มีสิทธิ์อำนาจอะไรไปเรื่องขอหนังสือดูไปติดตามถามผลถ้าอยากจะรู้ก็ต้องไปถามคณะกรรมการร้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับตำรวจมันอยู่คนละชุดกับท่านท่านยืนยันท่านไม่ได้ช่วยเหลืออะไร
เอาอย่างนี้ประเด็นที่น่าสนใจเลยเปิดเต็มจอครับเปิดเต็มจอเอาขึ้นมาเต็มจอเลยเอาภาพผบ.
อืม อืม
ตร.ขึ้นมาบ้างเนี่ยฮะเดี๋ยวบางคนบอกแหมเปิดแต่บิ๊กโจ๊กคือเปิดมันทุกมูลแหละและอย่างวันนี้เนี่ยให้จับตาดูดีๆบิ๊กโจ๊กอาจจะฆ่าไม่ตายด้วยซ้ำเนี่ยนะ
อืม
แล้วทางรอดอยู่ไหนอะฟังเพราะเมื่อวานนี้ดูเหมือนกับทางคนทำคดีเขาบอกโจ๊กเนี่ยไม่รอด
อืม
แต่วันนี้อาจจะรอดล่าสุดเอาผบ.ตร.ก่อนประเด็นคือผบ.ตร.กำลังจะออกมาบอกว่าคือคนที่ไปเปรียบเปยหรือด้อยค่าว่าเป็นลิเกเดินไปเดินมาผบ.ตร.บอกผมเป็นตำรวจคุณพ่อก็เป็นตำรวจผมเติบโตมาเป็นตำรวจและทุกวันนี้ก็ยังเป็นตำรวจ จำความได้ไม่เคยเล่นลิเกและก็ไม่เคยสวมบทละครนี่อันนี้คือสวนกลับแบบเจ็บๆและแบบผู้ดีขณะเดียวกันเนี่ยผบ.ตร.ก็ยังบอกเรื่องการเรียกรับเงินของการแต่งตั้งโยกย้ายท่านก็บอกไอ้กระแสต่างๆที่พยายามจะพูดกันตรงจุดนี้ผมไปมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรยังไงคือเป็นไปไม่ได้ถูกไหมฮะ
อืม ใช่ครับ
ผมเคยประกาศนโยบายแล้วไงว่าปูอย่ากินเลือดปูหมายความว่าเตือนไว้แล้วว่าอย่าเอาเรื่องการแต่งตั้งมาหาผลประโยชน์คือเหมือนท่านก็ท้าเลยว่าก็หาหลักฐานมาดิ
อืม
ถ้าสมมติอ้างว่าบิ๊กตรคืออย่างนี้ มันมีมุมหนึ่งเจาะแบบนี้หน่อยก็ได้มันมีมุมหนึ่งประเด็นก็คือ เรื่องที่กำลังจะบอกว่ามุมสำคัญเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ก็คือเรื่องราวที่มันไปเกี่ยวกับ เรื่องที่รู้สึกจะเป็นลุงอัจฉริยะ
ครับ
คือลุงอัจฉริยะเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะแกเนี่ยเป็นคนออกมาพูดในทำนองที่บอกว่า
อืม
แกกำลังจะเปิดเรื่องเกี่ยวกับบิ๊กตำรวจถูกไหมฮะ
อืม ใช่ครับ
ซึ่งถ้ามันเปิดบิ๊กตำรวจระดับพลตำรวจเอก
อืม
หลายคนก็บอกเอ้า เรื่องรับเงินแต่งตั้งหรือเปล่า
อืม
ผบ.ก็เลยสวนกลับบอกอ่ะ ไม่เกี่ยวกับผม
อืม
นโยบายผมก็มีขณะเดียวกันอีกอันหนึ่งมันมีเรื่องหลักฐานว่าพลตำรวจเอกครอบครัวคนใกล้ชิด
อืม
เอี่ยวไง
อืม
ผบ.ตร.บอกว่าเวลาจะเสพข่าวเนี่ยนะการพูดกันไปกันมาเนี่ยแต่พยานหลักฐานอยู่ไหนข้อมูลอยู่ไหนทุกวันนี้องค์กรเราก็จะมีคนส่งกระดาษมา1แผ่น
อืม อืม
ร้องเรียนตำรวจโดยไม่มีอะไรเลย
อืม
ใครครับ ส่งกระดาษ1แผ่น อันนี้ผมไม่พูดนะแต่ผบ.น่าจะรู้ว่าพวกร้องเรียนเนี่ยร้องเรียนกันมาเนี่ยส่งกระดาษ1แผ่นหลักฐานไม่มีผบ.ไม่พูด
ครับ อืม ครับ
แต่กำลังจะหมายถึงไม่เอาเดี๋ยวโดนเขาฟ้อง
อืม
กำลังหมายถึงใครบางคนหรือเปล่าอินฟูหรือเปล่าใช่ไหมที่ชอบร้องเรียนนะส่งแต่กระดาษหลักฐานอยู่ไหนนี่ผบ.สวนเจ็บเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ครับ อืม
ล่าสุดเนี่ยไอ้เรื่องกรณีอะไรต่างๆฟังผบ.เลยและเดี๋ยวจะไปบิ๊กโจ๊กต่อ
อืม
200 กว่าเรื่องอยู่ที่กลตลหรือเปล่าครับ <laughs> ขออนุญาตก่อนครับกลตลคือคณะกรรมการร้องเรียนตำรวจ มีหน้าที่รับเรื่องราว ที่บอกว่าตำรวจกระทำผิดวินัยหรืออาญา เป็นหน่วยงาน เป็นคณะกรรมการที่เกิดขึ้นใหม่ ตามพระราชบัญญัติแห่งชาติปี 65 เป็นคณะกรรมการที่เป็นอิสระ แยกออกจากสำนักงานแห่งชาติไม่ได้ขึ้นบังคับบัญชาหรือมีความเกี่ยวพันกันอย่างใดเลย ทุกท่านน่ะ ที่เป็นคณะกรรมการร้องเรียนตำรวจเนี่ย มีที่มาที่ไปจากการเลือกตั้งนะครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตำรวจนะ คราวนี้พอท่านเป็นอย่างนี้เนี่ยเรื่องต่างๆที่เข้ามา ก็เหมือนปปช.ต้นๆผมเป็นตำรวจ ผมเติบโตมาเป็นตำรวจคุณพ่อเป็นตำรวจและทุกวันนี้ก็ยังเป็นตำรวจ ถ้า จำความได้ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยไม่เคยเล่นลิเกเลย เล่นไม่เป็น นะครับลิเกก็จะมีเรื่องบทละครนะครับแล้วก็ ให้ผู้แสดงเนี่ย ได้ให้ความสุขกับพี่น้องประชาชนที่มานั่งดูนะครับถ้าผมจำได้ก็คือไปกางหนังสือพิมพ์ดู ลิเกที่วัด แต่ผมเป็นข้าราชการตำรวจเนี่ยเรามีหน้าที่ทำงาน และขณะ ที่ผ่านมา เกิดอะไรขึ้น นะครับ แต่ผมเนี่ยมายืนหยัดปกป้ององค์กร และพยายามเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับเจ้าที่ตำรวจด้วยการปรับ mindset ว่าเราคือตำรวจ เราทำตามหน้าที่แล้วก็บริการ อำนวยความสะดวกบังคับใช้กฎหมายให้เป็นธรรม ตามหลักนิติธรรม ผมคิดว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ลิเก ที่มองว่าผมเป็นลิเกเดินไปเดินมาผมจะบอกว่าการเป็นผู้บัญชาการแห่งชาติเนี่ย เราใช้สมองในการทำงาน เราใช้สมองในการบอกสั่ง กำชับ ให้หน่วยปฏิบัติเนี่ยปฏิบัติ
เอาประมาณนี้เพราะหลายท่านคงได้ฟังผบ.ตร.แล้วกลางคืน
อืม
01:46 ท่านก็ยังดูกันเป็นหมื่นคนผมเข้าเรื่องเลยล่าสุดคุณสนธิลิ้มทองกุลก็ต้องให้ความเป็นธรรมคุณสนธิด้วย
ครับ
โอ้โหพูดแบบยาวมากคุยทุกเรื่องกับสนธิโดยคุณสนธิลิ้มทองกุลวันนี้ออกมาเปิดเผยเรื่องความสัมพันธ์ถูกไหมฮะ
ครับ อืม อืม
แล้วก็พูดถึงเลยว่า ผมเพิ่งทราบนะอันนี้เดี๋ยวต้องให้ไปหาบิ๊กโจ๊กหน่อยเพราะคุณสนธิบอกว่าเหมือนก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องฟ้องร้องอะไรกันต่างๆนานาเนี่ยนะ
อืม
และอยู่ๆเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีการให้ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกเป็นพี่นกเขาหรือไงเนี่ยใช่ไหมเข้ามาแล้วเหมือนกับว่าบิ๊กโจ๊กอยากมาเจอแต่คุณสนธิบอกไม่ต้องมาเจอเลยถ้าจะยังไงก็ตามแต่สุดท้ายบิ๊กโจ๊กก็ถอนฟ้อง
อืมครับ อืม อืม
อีกอันหนึ่งเขาบอกว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นคนทะเยอทะยาน
อืม
เคยคุยกับคุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยนะบอกว่าถ้าเขาได้เป็นผบ.
ผบตร
ตร. เนี่ยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ15 ล้านต่อเดือน
ครับ
คุณสนธิบอกไม่ต้องมาให้ไม่เอาคุณผู้ชมเชื่อไหมผมก็เลยเพิ่งรู้โอ้โห
อืม
แล้วคุณสนธิบอกถ้าให้15 ล้าน
อืม
ด้วยความเคารพนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องถามบิ๊กโจ๊กหน่อยดิ
อืม
บิ๊กโจ๊กหามาจากไหนเห็นไหมฮะเนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกจะจัดให้เดือนละ15
อืม
ล้าน
ใช่ครับ
เอาแล้วบิ๊กโจ๊กจะไปเอามาจากไหน15 ล้านคือหลายคนกำลังรอฟังเรื่องความสัมพันธ์คุณสนธิกับบิ๊กโจ๊กเกิดอะไรขึ้นแตกหัก
อืม อืม อืม
พูดเยอะเดี๋ยวไปตามฟังได้ในรายการก็คือสนธิทอล์กใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ บิ๊กโจ๊กเนี่ยถ้าได้เป็นผบ.ตร.อีก7 ปี
อืม
อายุราชการเขาจะไปต่ออีก7 ปี
อืม
ถ้าคุณจะ ฟังคำแนะนำผมนิดหนึ่งคุณไม่ควรรีบเป็นผบ.ตร.
อืม
เพราะอายุราชการคุณเหลือ7 ปีซึ่งถ้าคุณเป็นคุณจะโดนเตะตัดขาแน่นอนคุณควรจะอยู่แค่
อืม อืม
2-3 ปีแล้วลาออกไปไปทำงานอย่างอื่นไปเป็นปลัดกระทรวงแต่เห็นบอกว่าเขาทะเยอทะยานเขาจะขึ้นให้ได้
อืม
ขณะเดียวกันคุณสนธิยังบอกเลยนะว่าประเด็นก็คือว่า คุณอัจฉริยะทิ้งจากพลตำรวจเอกต่อศักดิ์แล้วไปซบกับบิ๊กโจ๊กใช่ไหมแล้วก็เหมือนกับกลับมาเล่นงานเห็นบอกว่าคุณอัจฉริยะเองเนี่ย
อืม อืม อืม
คุณสนธิก็รู้จักดี
ครับ
ว่ายังไงนะไอ
คือเขาบอกว่าในตอนนี้คุณอัจฉริยะเองเนี่ยก็คือลักษณะก็คือมาชมบิ๊กโจ๊กสุดฤทธิ์สุดลิ่มทิ่มประตูซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจะมีการเจรจาตกลงกันเพื่อให้ถอนแจ้งความคดี5คดีหรือไม่ผมไม่รู้
เพราะก่อนหน้านี้มันมีการฟ้องร้องกันระหว่างบิ๊กโจ๊กกับทางด้านลุงอัดคุณสนธิก็เลยบอกเอ๊ะมันเหมือนกับมันการเกลี่ยกันไหมว่าจะต้องไม่มีคดีก็เลยเหมือนกับสลัดจากทางบิ๊กต่อแล้วก็มาอยู่กับบิ๊กโจ๊กเอาฟังเสียงนิดนึงแล้วกัน
อืม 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 ครับ
และเดี๋ยวจะบอกว่าแล้วทางรอดของบิ๊กโจ๊กเห็นบอกว่าจะอยู่ที่ไหนอ่ะขอเสียงคุณสนธินิดนึง
อืม
เรื่องราวของพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดากับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนั้นเป็นเรื่องที่ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบเพราะนั้นความใกล้ชิดกับจักรทิพย์ชัยจินดาผมไม่เคยปฏิเสธผมเห็นเขาเจริญเติบโตมาเรื่อยๆทีนี้ความใกล้ชิดสนมตรงนี้เนี่ยผมกับจักรทิพย์สุรเชษฐ์หักพานเขารู้เขาต้องการที่จะเอามาเพื่อที่จะให้ผมช่วยประสานงานให้ผมก็ใจดีนึกว่าถ้าคนทะเลาะกันมาคบกันใหม่ก็ดีแต่ผมรู้ว่าจักรทิพย์ชัยจินดาก็มองผมอย่างไม่ไว้วางใจเพราะไม่รู้ว่าทำไมผมถึงไปสนิทกับสุรเชษฐ์หักพานแต่ผมก็มองสุรเชษฐ์หักพานในแง่ดีเพราะผมยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุอย่างลึกซึ้งเพิ่งมา 2-3 ปี 30 ปีให้หลังนี่เองผมถึงจะรู้ว่าอ๋อสุรเชษฐ์หักพานนั้นไม่ใช่ธรรมดาวีรกรรมเยอะมากไอ้ผมก็ยังมองว่าเขาเป็นคนที่เป็นคนหนุ่มไฟแรงหน้าที่จะเดินเติบโตก้าวหน้าต่อไปเขาก็พูดกับผมตลอดเวลานะเขาบอกพี่ทิช่วยผมหนุนหลังผมให้ผมขึ้นผบ.ตร.แล้วกันผมยังมีอายุราชการอีกนานถ้าผมขึ้นผบ.ตร.ผมไม่ลืมพี่ทิเลยเดี๋ยวผมจัดให้พี่ทิเดือนละ15 ล้านบาทผมยังหัวเราะบอกให้โจ๊กไม่ต้องพี่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรคุณ
เอาแค่นี้แล้วไปฟังในรายการของคุณสนธิทอล์กเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะทางช่องนิววันเขาน่าสนใจคือผมคาใจตรง15
ครับ
ล้าน
อืม
อันนี้เอาจริงไม่เข้าข้างใครเลยนะแม้ว่ารู้จักทั้งสองท่าน บิ๊กโจ๊กจะหาเงินจากไหนว่า15 ล้านมาให้คุณสนธิ
อืมเดือนละ
เดือนละนะฮะเท่ากับปีหนึ่งถ้าบิ๊กโจ๊กเป็นผบ.ตร.นั่นก็คือ
อืม อืม
15 ล้าน10 เดือนคือ 150 180 ล้าน
อืม ครับ
แล้ว โอ้โห คือเมื่อวานคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่ดูเหมือนกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยท่านมั่นใจว่าตัวท่านเองเนี่ยยังไงก็รอด
อืม
แต่อย่างที่บอกถ้ารอดไปเนี่ยท่านมีโอกาสจะ comeback ไหมเพราะตอนนี้ต้องรอปปช.ชี้มูลส่วนบิ๊กต่อศักดิ์เนี่ยคดีท่านยังไม่ถึงปปช.ถูกไหมฮะต้องผ่านคณะกรรมการมันก็เลยเกิดการเปรียบเทียบล่าสุดวันนี้ก่อนจะจบเรื่องบิ๊กโจ๊กเพราะจะ
ครับ อืม อืม
2:00 อยู่แล้วเนี่ยนะฮะ ขอบคุณเครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคก่อนครับ <laughs> แล้วก็พญานาคพร้อมเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกสดชื่นแบบ herb ซ่าไม่เหมือนใครลองแล้วจะ herb ซื้อได้ที่ 7-Eleven แล้วก็15 บาทบางคนบอกทำไมต้องพูดบ่อยเอาเขาสนับสนุนรายการ
อืมครับ
เดี๋ยวอยู่ไม่ได้เนี่ยนะฮะและตอนนี้ช่วงนี้เนี่ยนะเดี๋ยวต้องขึ้นศาลอีกแล้ว
ครับ <laughs>
<laughs> ล่าสุดคุณผู้ชมฮะ
ครับ
บิ๊กโจ๊กเองเนี่ย คุณผู้ชมคงจำได้ตัวของบิ๊กโจ๊กเนี่ยเมื่อวานเขาบอกเส้นเงินไม่แตะเขา
อืม
แล้วเขาก็มั่นใจด้วยว่าเงินเนี่ยเส้นเงินเนี่ยมันจะไปเข้าอีกบิ๊กหนึ่งต่างหากแต่ของเขาลูกน้องคือพันตำรวจโทคริสแล้วเขาบอกมันไม่เกี่ยวอะไรกับผมเพราะมันจะมาโยงผมไม่ได้เมื่อวานนี้จำได้ไหมตำรวจเขาวิเคราะห์แตกต่างกันมาก
อืม อืม อืม
ล่าสุดวันนี้ณัฐวุฒิโทรศัพท์ไปหาอาจารย์วิชามหาคุณ
อืม
สำคัญนะฮะอาจารย์วิชานี่ก็มือปราบทุจริตคุณผู้ชมฮะแล้วปรากฏว่าท่านอาจารย์วิชามหาคุณเองเนี่ยเดี๋ยวมีหน้าท่านอาจารย์ไหม
อืม
ขึ้นภาพหน้าท่านอาจารย์วิชามาหน่อย
อืม
นี่ฮะ ทำไมช่องมันหมุนเหรอ ไม่น่าหมุนนะนี่ท่านอาจารย์วิชาท่านเป็นปปช.
ครับ
แล้วก็เป็นผู้ที่ปราบปรามเรื่องทุจริต
อืม
มาก่อนปรากฏว่าท่านพูดเรื่องบิ๊กโจ๊กน่าสนใจมากคุณผู้ชมฮะอาจารย์วิชามหาคุณเนี่ยคือก่อนหน้านี้เองท่านก็ดูเรื่องจำนำข้าวดูอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะหลายท่านคงจำได้นะก็มีทั้งคนชอบท่านไม่ชอบท่าน
อืม ครับ
แต่ถ้าถามวันนี้เรื่องบิ๊กโจ๊กปรากฏท่านบอกว่ามุมคดีบิ๊กโจ๊ก ท่านมองอย่างนี้ฮะคือเรื่องบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อเข้าใจว่ามีข้อกังหาทางสังคมจริงๆ
อืม
และรวมถึงสิ่งที่สังคมกำลังจับตามองเนื่องจากโดยหลักการแล้วเรื่องชี้มูลหรือส่งมายังปปช.จะต้องรวบรวมหลักฐานและสืบสวนจากตำรวจก่
อืม
อนจะส่งมาปปช.
อืม
เพื่อที่จะมีข้อมูลในการชี้มูลเอาผิดหากพนักงานสอบสวนไม่ได้ทำมาแต่ต้นไม่รัดกุมแล้วรีบส่งมาปปช.และหลังจากนั้นทำให้ขั้นตอนมันเพิ่มขึ้นคือปปช.ก็จะต้องมาสืบสวนหาหลักฐานถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเอาจริงๆคำถามก็คือเรื่องบิ๊กโจ๊กเร่งรีบเกินไปไหมใช่ไหมแล้วรีบส่งมายังปปช.
อืมใช่ครับ อืมใช่ครับ อืม
ซึ่งถ้าหลักฐานมันไม่พอเนี่ย คดีนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเกี่ยวกับการทุจริต
อืม
มันมีนัยยะอะไรหรือไม่
ครับ
แล้วอาจารย์วิชามองไงอีก
อาจารย์มองแบบนี้ว่าเท่าที่อาจารย์ทราบในปปชเองเนี่ยคดีของบิ๊กโจ๊กมีความเร่งรีบในการสรุปสำนวนต่างๆแล้วส่งมาเลยแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับกรณีของบิ๊กต่อหรืออีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าเห็นบอกยังไม่มีการทำสำนวนขึ้นมาในชั้นตำรวจเลยแล้วจะส่งเข้ามาในปปชทันทีคือความเขาเรียกความเร่งรีบมันแตกต่างกันกรณีบิ๊กโจ๊กถึงปปชไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ในกรณีของบิ๊กต่อเองเนี่ยเห็นบอกว่า
ยังไม่ถึงเลย
ใช่ยังอยู่ในชั้นตำรวจอยู่และการที่จะส่งมาเนี่ยเขาบอกเขาตั้งคำถามเหมือนกันว่าเคส2เคสเนี้ย คนมันก็จะสงสัยได้ว่าทำไมความเร็วมันแตกต่างกัน
แป๊บหนึ่งนะ ล่าสุดคุยเรื่องบิ๊กโจ๊กทีไรผมรู้สึกไลฟ์มีปัญหาจริง
อืม
ล่าสุดเขาบอกไลฟ์เสียงกระตุกใช่ไหม เสียงขาดขาดหายหายมันจริงนะเมื่อวานก็เรื่องนี้ใช่ป่ะเมื่อวานเรื่องบิ๊กโจ๊ก
เมื่อวานเรื่องนี้ทิ้งระเบิด
ไม่ใช่เรื่องบิ๊กโจ๊กด้วยที่บอกว่ามีปัญหาเสียงขาดขาดหายหาย
เอาล่ะ ที่เสียงขาดมีช่วงหนึ่งข้างหลัง
ล่าสุดเสียงหายหรือเปล่าเสียงปกติดีนะครับลองออกแล้วเข้าใหม่อ่ะเดี๋ยวเล่าต่อส่วนเรื่องบิ๊กโจ๊กเนี่ยตอนนี้เห็นบอกเรื่องของบิ๊กโจ๊กมันผ่านมือตำรวจไปแล้วถูกไหมฮะแล้วก็มีการส่งมาให้ปปช.ซึ่งการมีวิธี2แบบและ
อืม
การกระทำกับ2ตำรวจไม่เหมือนกัน
อืม
มันก็มีข้อดีและข้อเสียเพียงแต่ว่าเรื่องราวต้องตอบคำถามสังคมให้ได้ว่าทำไมเรื่องบิ๊กโจ๊ก
อืม
มันถึงกระโดดมาเร็ว
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยการเร็วครั้งนี้ไปถึงปปช.เลย
ครับ
แล้วถ้าปปช.ชี้มูลความผิดปุ๊บคราวนี้จะต้องไปศาลแล้วถูกไหมฮะ
อืมถูกต้องครับ
มันเหมือนกับมันไวกว่าบิ๊กต่ออันนี้แหละที่สังคมอาจจะมองเรื่องนัยยะทางการเมืองหรือไม่อ้าวฟังเสียงทางด้านอาจารย์วิชาดูหน่อยฮะ
อืม
มันมีเพียงบางส่วนเท่านั้นนะอย่างคดีเล็กๆนะแต่คดีใหญ่ๆ มันก็ยังยากอยู่ที่จะจบได้เร็ว อาจจะต้องขยายเวลาเพราะเขาก็มี กฎหมายนะเปิดช่องให้ขยายเวลาได้ครับ
ครับ อาจารย์แล้วอย่างคดีของโทษทีนะฮะบิ๊กโจ๊กคดีของบิ๊กต่ออะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์พอจะทราบรายละเอียดบ้างไหมครับเข้าใจว่ามันเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจณเวลานี้อาจารย์
คืออย่างนี้มันอยู่ที่ว่ามันเริ่มต้นคดีเนี่ยนะมันเป็นคดี ทุจริตแท้ๆหรือว่ามันเป็นคดีที่มีเรื่องอื่นผสมผสานอยู่ด้วย
ครับ
ซึ่ง ก็ต้องตรวจให้มันชัดเจนตรงนี้
ครับอาจารย์
แต่ บางทีตำรวจก็รีบส่งเลยนะ
อืม
ซึ่งมันก็ไม่เป็นผลดีนะเพราะอะไร
ครับ
เพราะว่ามันไม่ได้สอบให้ชัดเจนก่อนนะใช่ไหม
ครับครับ
แล้วเสร็จแล้วก็ไปกองอยู่ที่ปปช.
อืม
เข้าใจไหม
ครับครับอาจารย์อย่างนี้ผมถามเขาเป็นความเห็นเข้าใจว่าเมื่อกี้อาจารย์พูดใช่ไหมว่าตำรวจรีบส่งแสดงว่าเคสของบิ๊กโจ๊กเนี่ยเข้าใจว่ามีการส่งพร้อมพวกแล้วของ
มีการส่งแต่มันมีสองกลุ่มไงอีกกลุ่มหนึ่งอยากให้ส่งไปเร็วๆ
อ่า ครับ อืม
ส่งไปเร็วๆเพราะว่าอะไรเพราะหวังว่าจะไปตก อะไรนะทำนองนั้นแหละ
ครับแล้วอย่างนี้อย่างเคสของกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยบิ๊กต่อและพวกอีกกลุ่มหนึ่งเกือบ200คน
บิ๊
แบบ
กต่อเขาก็จะพยายามให้ชัดเจนว่าอะไรอยู่ในมือของตำรวจ เราก็สามารถที่จะให้เรื่องมัน
อืม
ให้ตำรวจเป็นคนดำเนินการนะพูดกันตรงๆมันก็มีทั้งผลดีผลเสียด้วยกันอ่ะ
ครับ ครับ
มันจะไปพูดในทันทีว่า ไอ้นั่นมันเป็นดีกว่าไอ้นี่มันไม่ดีอะไรเงี้ยนะ
ครับ
มันก็คงไม่ได้เอาเป็นว่าบางทีนะ มันก็อยู่ที่เจตนารมณ์ของผู้ส่งด้วยเหมือนกันบางที อย่างเวลาเราส่งคดีให้เนี่ยนะ ถ้าเราคิดว่า ไอ้เรื่องของเราเนี่ย ต้องพยายามให้มันตก
คุณผู้ชมฮะกลับมาตรงนี้เลย ประเด็นก็คือน่าสนใจที่ท่านอาจารย์วิชากำลังบอกว่าเรื่องของบิ๊กโจ๊กเนี่ยเหมือนอาจารย์ไม่พูดตรงๆอ่ะนะแต่เราชาวบ้าน
อืม
กำลังส่งรีบให้ปปชเพื่อให้ปปชฟันความผิดเลยหรือเปล่าแล้วรีบส่งศาลแต่มองมุมกลับสมมุติว่าไม่รอบคอบ
อืม
อ่ะบิ๊กโจ๊กก็จะรอดนะฮะ
อืม
ไม่ใช่ว่ารอดโทษทีบิ๊กโจ๊กก็จะต้องถูกส่งศาลพอส่งศาลบิ๊กโจ๊กก็จะไปอธิบายได้ทันทีว่าเขามีหลักฐานตรงไหนเพราะอย่างเมื่อวานเขาจะสู้เรื่องเส้นเงินถูกไหมฮะ
อืม อืม ครับ
ผังที่จะเอามาฆ่าเขานั่นแหละเขาจะเอาผังนั่นแหละมาสู้ให้ตัวเขาเพราะฉะนั้นพอถึงศาลโอกาสที่บิ๊กโจ๊กจะรอดกลับมา มันก็จะมีไหมล่ะถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็ต้องรอดูทำไมคนคนหนึ่งคุณรีบส่งเลยแล้วก็บอกว่าเขามีความผิด
อืม อืม อืม
เพื่อที่จะให้ชี้มูลเลยแต่ขณะที่คนหนึ่งเรื่องยังไม่ดำเนินการมาแล้วก็น่าสนใจก็คือถ้ามันเกิดรอยรั่วเกิดขึ้น
อืม
บิ๊กโจ๊กก็จะเอาตรงนี้ใช้ในการต่อสู้ถูกไหม
ใช่ครับ ใกล้ชิดกันมากขึ้นเข้าถึงเนื้อหาที่มากกว่าใคร
กับ PhuttaTalk เพียงคุณสมัครสมาชิกแบบรายเดือนเดือนละ 25 บาท
ขั้นตอนการสมัครเพียงเข้าแอปพลิเคชัน Google Chrome บนมือถือ หรือกดผ่านคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก iPad
ค้นหา PhuttaTalk อย่าลืมนะครับกดปุ่มสมัครสมาชิกเลือกวิธีการชำระเงินอ้อแล้วอย่าลืมกดยืนยันการสมัคร
แค่นี้คุณก็จะเป็นสมาชิก PhuttaTalk ได้อย่างง่ายดาย
รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอ่านรายละเอียดหลังจากการสมัครครับ
และที่สำคัญเมื่อทุกท่านสมัครเสร็จเรียบร้อยผมก็ต้องขอต้อนรับท่านเข้าสู่สมาชิก PhuttaTalk ครับ
PhuttaTalk รู้ก่อนใคร คมชัดทุกถ้อยได้ยินเมื่อไรไม่เหมือนเดิมแต่เป็นทุกมุมไม่หยุดเพียงแค่ข่าว PhuttaTalk คือเรื่องจริงที่คุณต้องฟัง